สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตุ้งตุงมากินอาหารว่างค่ะ มาตามคำท้าทายของคุณสามี โอป้า เพิ่นท้าตุ้งตุงเพิ่นท้าตุ้งตุงว่าอ้าเธอกล้ากินกบอีกบ่กินฟรอกอีกบ่เพิ่นว่า กินขั้นกินละฉันสิล่อเบิ่งเพิ่นว่าฉันสิล่อเบิ่งเธอกล้ากินบ่กล้ากิน โชว์เพิ่นว่า <laughs> ตุ้งตุงก็เลยโชว์ค่ะก็เลยกินให้เพิ่นเบิ่งอีกเพิ่นว่าตุ้งตุงบ่กล้ากินกูตุ้งตุงย้านกินเนาะพี่น้อง ไม่สิอย่ามาแสดงเพิ่นว่าอุ้ยคือคักมาเหมือนแต่พี่น้องอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว กินอยู่ในเฮือนอยู่ในบ้านนี่ค่ะมื้อนี้กินอยู่ในบ้านค่ะไปข้างนอกเด็กน้อยเสียงเด็กร้อง ไห้แซวซะจักแม่นไผแม่นไผตุ้งตุงก็เลยกินอยู่ในบ้านตุ้งตุงค่ะเดี๋ยวเปิดม่านก่อน คนบ่เปิดม่านเนาะโอ้ย นี่แหละค่ะ วิวงามๆกินแล้วตุ้งตุง สิให้เบิ่งหน้าต่างปลาเขาปลากระถินพักนางอาญาเขางามงามข้างหลัง เอาละก็ลงมือก่อนพี่น้องโอ้ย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 ผมผมผู้ขาลืมมัดไว้ เสนอก่อนค่ะนำเสนอก่อนแก้ว เป็นอาหารหวานค่ะตุ้งตุงบ่กินข้าวมาเนี่ย เครื่องเครื่องใส่ต้มยำ ต้มยำกบนะคะอบอบ ตะไคร้เดี๋ยวตุ้งตุงเอาออกก่อนเนาะหัวขาอ่อน เดี๋ยวตุ้งตุงสิใส่ ผักชีฝรั่งผักหอมเปรย์บ้านเฮาล่ะค่ะ ใบมะกรูดทอด ชามมันหน่อยโพดถ้วยต้มยำหน่อยโพด พริกทอดค่ะ หอมแดง โอ้ยพี่น้อง มันเต็มมันเต็มไม่จังไงล่ะ เอาออกก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวกิน <coughs> ตุ้งตุ้งกินหัวขาอ่อนก่อนค่ะ หอม ตักกบไม่ได้ตัวใหญ่ตักกบออกมาก่อน ตุ้งตุ้งตักกบออกมาก่อนค่ะ อุ้ยขาเราถ้วยกบ ใหญ่แท้พี่น้อง สามโตโล กินให้แซ่บต้อง นี่ค่ะแจ่วแล้วก็ลงน้ำต้มยำ สดกดๆพี่น้อง จังแซ่บ หม้อต้มกบตุ้งๆ อ่ะ จัดการ ขอกินมือนะพี่น้องขออนุญาตพี่น้อง กบ ขากบ ขาละถ้วยขาละโอยใหญ่มานะคะ ต้มเปื่อยๆ จิ้มน้ำพริก ขั่ว ขั่วพริกหอมๆ เอาโขลก ปรุงด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อย ผงชูรส น้ำต้มยำกบเฮาลงไป จักหน่อยค่ะ แซ่บ ปลาในกบ ขาละถอยหรือขาละโอยมันนะคะ หวาน นุ่ม สด อาหารว่างตุงๆ บ่กินข้าวมื้อนี้ กบตัวหนึ่งซ้ำกับคนหน่อยได้ผู้ขา อิ่ม สามตัวอยู่นั่นอยู่ไม่ได้ตัวใหญ่ คนบ้านเฮาอีสานหยังสิกินบ่เป็นเนาะค่ะ ดูมันหอม แต่ว่าผัวผู้ขาเขาเจ้าบ่กินแล้วคนเกาหลี เขาเจ้าพ่อแม่เขาเจ้าบ่พากินเนาะเขาเจ้าบ่เคยกินนะคะ หอมหอมพี่น้อง หอมต้มยำ น้องขาอ่อน งอขาอ่อนตุ้งตุงท่านขุดเอาของเอาของ ซื้อน้ำปลาเพิ่นข้างบ้าน ยี่สิบบาทได้หลายหลาย มันจะน้อยใหญ่อ่อนๆ กบ ดีเลยค่ะ พ่อแม่เพิ่นว่าให้ฟังไว้เนาะว่า <coughs> พวกเป็น เก่าเป็นโรคกระดูก ห้ามกินสัตว์ปีกอะนะคะ กินกบนี่ได้เด้ดีเด้บ่พิษ โรคพยาธิโรคค่าเด้ค่ะ อืมหนอนขาไม่ได้หรอ อ่อนเลย นี่ค่ะ น้องขาโอ้ ผักขะแยง เอาให้เบิ่งกบ เบิ่งค่ะ เอาให้เบิ่งไกลๆกบมึงแน่ ใหญ่ใหญ่ค่ะคุณนะ ต้มกบ ต้มส้มกบใส่หมากกระสังบ้านเฮาอะค่ะ หมากสังพี่น้องก็สิฮู้อยู่หรอกเนาะหมากสัง คันผู้ใดบ่เคยฮู้อะ บ่เคยเห็นก็เสิร์ชเบิ่งใน ในเน็ตนะคะ จังสีเลยใส่ต้มกบ แต่ความเปรี้ยวก็ยังเป็นร่องของ มะขอน้ำค่ะ สำหรับตุ้งตุงมักต้มยำกบใส่ข้อน้ำ เปรี้ยวๆหวานๆ แซ่บ เบิดงวด มันเป็นยังไง อืม ตัวที่สองนะคะ ขาใหญ่เพิ่น <coughs> กระดูกนี่หอมหอม กินมื้อนี้นะเนาะค่ะพี่น้อง จังแซ่บ อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่น้อง มันเป็นประเด็นร้อนในซุมือเนี่ยอืม ทั้งโซเชียล ด้วยหนุ่มโอป้าหนุ่มเกาหลีเห็นละ ชื่อนายเอ เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์คือกัน ไปเที่ยวพัทยา โอ้ยน่าเกลียดมากพี่น้องเอ้ยข้อยก็ ฟังภาษาเกาหลีพอออกอยู่เนาะ บ่ถึงขั้นว่าเก่ง ตุงตุงก็ฟังออกมันให้สาวไทยพูด น่าเกลียดมาก ว่าสิเว้า อดบ่ได้ว่าสิ เดี๋ยว ตอนนี้กินกบก่อนมันสิบ่แซ่บ ของขึ้น <laughs> กินกบต้มกบสิบ่แซ่บ เดี๋ยวตุ้งตุงจังสิบ่กินหยังสินั่งเว้าได้ดีเรื่องนี่ล่ะ เรื่องประเด็นร้อน อุปาเกาหลี พาผู้หญิงไทยเฮาเว้านี่ล่ะ บอกเรื่อง วาง แนวบ่ดี แต่วางขา นั่งอันนั้นก็เว้านำเขาปอ เขาว่าให้เว้าอีหยังก็ได้ ผู้หญิงไทยคนนั้นก็งามงาม หน้าตาดี ตุงตุงเบิ่งล่ะ ในยูทูบเบอร์ อืมแล้วกูเกิล มันเว้า หนุ่มเกาหลีคนนั้นก็บังคับให้ผู้หญิงไทยเว้า ผู้หญิงไทยก็บ่อยากเว้าปานใด นางก็เฮ้ยสิฟังภาษาเกาหลีออกแน่นะแต่ว่าบ่อยากเว้า เอามาอึ้ง อืมพี่น้องต้องตุ่มฮ้อน แซ่บหลายสดฮ้อน เหงื่อแตก กินบ่แซ่บไว้ที่บ้านในเว้าเรื่อง ฟังเบิ่งล่ะน่าเกลียดเว้า เกี่ยวกับของสงวนล่ะ ของลับ บอกผู้หญิงไทยเฮาเว้า อืม สองตัวละเต็มถัง <laughs> เบิ่งพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆหน่อขาอ่อน นี่ค่ะ ตับกบ อร่อยมาก กินก่อน นี่ค่ะผู้ใดไม่เคยเห็นตับกบ แซ่บแซ่บพี่น้อง จิ้มแจ่ว พริกขั่ว อืม เต็มถัง ไปแล้วค่ะ สองตัว สองตัวโลหนึ่ง ตัวใหญ่ขนาด อิ่มแซ่บหลายหลายพี่น้อง ตุ้งตุงไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก่อนไปตุ้งตุง จะให้เบิ่งวิวนะ เขางามงามพี่น้อง เห็นบ่คะ ป่าเขา ป่าเขาข้างนอกบ้านรั้วกฐิน นี่เบิดค่ะเห็นบ่คะ ท้องฟ้า ไปแล้วเนาะค่ะ ตุ้งๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ